ยินดีต้อนรับเข้าสู่การประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปี 2567 ของครูเกวรินทร์ นางสาวเกวรินทร์ ศรีวิลัย หรือครูต้น รับราชการครู วิชาเอกคอมพิวเตอร์ เมื่อ 16 สิงหาคม 2556 ที่โรงเรียนบ้านแม่ออใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 3 ต่อมาในวันที่ 30 มีนาคม 2565 ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนบ้านห้วยหมอเฒ่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขต 2 และทำหน้าที่สอนและพัฒนานักเรียนอย่างมุ่งมั่นจนถึงปัจจุบัน ในปีการศึกษา 2567 ได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการของโรงเรียนบ้านห้วยหมอเฒ่า โดยมีบทบาทในการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยสร้างและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ตรงตามมาตรฐานการศึกษา รวมถึงการพัฒนาหลักสูตรวิทยาการคำนวณ เทคโนโลยีสารสนเทศ และการงานอาชีพ จัดการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณ วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 และวิชาการงานอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึง 6 เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพพื้นฐานให้กับนักเรียนเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคต นอกจากการสอนและการบริหารงานวิชาการ ยังทำหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการดูแลและส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนในชั้นเรียน นอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นครูเวรประจำวันจันทร์ของแต่ละสัปดาห์ ซึ่งสะท้อนถึงความทุ่มเทและความรับผิดชอบในการทำงานอย่างเต็มที่ การมุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาและการเรียนรู้ของนักเรียนช่วยเตรียมความพร้อมให้สำหรับความท้าทายในอนาคตอย่างมั่นใจ
ระบบการจัดการศึกษาของไทยที่กำหนดมาตรฐานไว้อย่างชัดเจน สิ่งหนึ่งที่ครูทำได้ก็คือพาเด็กๆข้ามผ่านมาตรฐานการศึกษาไปพร้อมกับความสุขของเด็กๆให้ได้
ครูต้องไม่เพียงแต่สอน แต่ยังต้องปรับตัวและเรียนรู้วิธีการที่จะช่วยให้นักเรียนทุกคนสามารถผ่านมาตรฐานที่กำหนดได้อย่างพร้อมเพรียง การสร้างโอกาสและสนับสนุนนักเรียนอย่างเหมาะสม เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมในการเรียนรู้ จึงเป็นสิ่งที่ครูต้องมุ่งมั่นทำควบคู่ไปกับการจัดการเรียนรู้ ในการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ ครูต้องพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างผลลัพธ์การเรียนรู้ที่ดีที่สุด ความเปลี่ยนแปลงในยุคสมัยและอุปสรรคต่างๆ เช่น การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี ความแตกต่างทางสังคม และความท้าทายในการบริหารจัดการชั้นเรียน ทำให้ครูต้องหาวิธีการและเครื่องมือใหม่ๆ เพื่อช่วยให้นักเรียนผ่านมาตรฐานการศึกษาได้อย่างมีความสุข การอบรมพัฒนาตนเองและการศึกษาเพิ่มเติมช่วยให้ครูปรับตัวและนำเสนอวิธีการสอนที่ทันสมัยและหลากหลาย การเรียนรู้และปรับปรุงวิธีการสอนอย่างสม่ำเสมอช่วยให้ครูตอบสนองต่อความต้องการและความท้าทายในโลกการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่เหมาะสมและสนุกสนานสำหรับนักเรียน การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจึงเป็นกุญแจสำคัญในการนำพานักเรียนไปสู่ความสำเร็จตามมาตรฐานการศึกษาอย่างเต็มที่ หนึ่งในแนวทางที่ครูสามารถใช้ได้คือการออกแบบการเรียนรู้ที่น่าสนใจและเหมาะสม ซึ่งนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ที่เรียกว่าปลาบิน หรือ Flying Fish โมเดลนี้ช่วยให้นักเรียนไม่เพียงแต่ผ่านมาตรฐานการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยังทำให้การเรียนรู้เป็นเรื่องสนุกสนานและกระตือรือร้น ปลาบิน ผสมผสานการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์และหลากหลาย โดยไม่มุ่งเน้นแค่การท่องจำหรือวิชาการ แต่ยังส่งเสริมทักษะชีวิตสำหรับศตวรรษที่ 21 เช่น ความคิดสร้างสรรค์ การทำงานร่วมกัน และการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ การใช้กิจกรรมที่หลากหลาย เช่น เกมการศึกษา โปรเจกต์กลุ่ม และเทคโนโลยีใหม่ๆ ช่วยสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่กระตุ้นความสนใจและความรักในการเรียนรู้ของนักเรียน ทำให้เด็กๆ มีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้อย่างเต็มที่ และสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ
One fish, however, has evolved a different escape tactic. To leave
นวัตกรรมปลาบินได้รับแรงบันดาลใจจากปลาที่บินข้ามขีดจำกัดของน้ำเพื่อเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย เช่นเดียวกัน นวัตกรรมนี้มุ่งส่งเสริมการเรียนรู้ที่ก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆ โดยบูรณาการแนวคิดหลากหลาย เช่น 2P PBL K1 K3 QJ เจ้าหนูจำไม และการใช้เพลงบรรเลง การรวมกันของแนวคิดเหล่านี้สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่กระตุ้นความสนใจ ส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ และพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ นอกจากนี้ยังช่วยให้การเรียนการสอนเชื่อมโยงกับชีวิตจริง และช่วยพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนได้อย่างเต็มที่ นวัตกรรมนี้เปิดโอกาสให้ผู้เรียนเติบโตและประสบความสำเร็จในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นวัตกรรมปลาบิน ถูกออกแบบเพื่อการจัดการเรียนรู้สำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษา โดยเริ่มต้นจากกิจกรรมเสียงเพลงที่บริเวณหางปลาเพื่อสร้างสมาธิและดึงดูดความสนใจของนักเรียน นักเรียนจะหลับตาและอยู่ในท่าทางสงบเมื่อได้ยินเสียงเพลง ซึ่งช่วยให้ผ่อนคลายและเตรียมพร้อมสำหรับการเรียนรู้ หลังจากการทำสมาธิผ่านเสียงเพลงเสร็จสิ้น จะเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ตามแผนที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด นวัตกรรม ปลาบิน ใช้แนวทาง 2PBL Two Phase Problem Based Learning ซึ่งเป็นเหมือนหัวปลาที่ขับเคลื่อนกระบวนการเรียนรู้ให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ ในกระบวนการนี้มีกิจกรรมสำคัญ คือ เจ้าหนูจำไม เปรียบเสมือนขี้ปลาที่ช่วยให้นักเรียนฝึกทักษะการตั้งคำถามและคิดวิเคราะห์ สร้างความใกล้ชิดระหว่างนักเรียนและครู และเพิ่มความมั่นใจในการแสดงความคิดเห็น QJ เปรียบเสมือนปีกของปลาที่มุ่งเน้นการตั้งคำถามเป็นหัวใจของการหาคำตอบ ส่งเสริมให้นักเรียนค้นหาความรู้จากคำถามที่ตนเองสงสัย ทั้งสองกิจกรรมทำงานร่วมกันเพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้และพัฒนาทักษะการคิดอย่างมีประสิทธิภาพ ครูใช้แนวทาง QJ ในการตอบคำถามของนักเรียน โดยการตอบคำถามด้วยคำถาม เพื่อกระตุ้นการคิดและการค้นหาคำตอบให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อเด็กๆ สามารถตั้งคำถามและคิดได้ดี การใช้ 2PBL จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น 2PBL ประกอบด้วยคำถาม 2 รอบขึ้นไป รอบแรก ครูตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นความคิดและให้โอกาสนักเรียนอภิปรายร่วมกัน รอบที่ 2 นักเรียนตั้งคำถามกลับไปที่ครู ซึ่งเป็นการสำรวจและวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมตามคำถามของตนเอง การใช้ 2PBL ช่วยเสริมสร้างทักษะการคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 ปลาตัวนี้ได้ขับเคลื่อนเข้าสู่ปีที่ 8 แล้ว ปลาตัวเดิมเพิ่มเติม คือเกล็ดปลา ซึ่งเปรียบเสมือนกิจกรรมที่เกิดจากการวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียน เกล็ดปลาเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาและปรับปรุงการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและความต้องการของนักเรียนในแต่ละช่วงเวลา กิจกรรมเหล่านี้ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับปัญหาและสถานการณ์จริง ทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้และพัฒนาทักษะได้อย่างต่อเนื่องและเต็มศักยภาพ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา พบปัญหาในการจัดการเรียนรู้เรื่องอัลกอริทึม จึงได้ใช้กระบวนการปาบิน เพื่อพัฒนาทักษะด้านวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยเน้นหัวข้อ อัลกอริทึมกับการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน การเรียนรู้ดังกล่าวไม่เพียงแต่ให้นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับอัลกอริทึมและการแก้ปัญหาเชิงตรรกะ แต่ยังส่งเสริมทักษะชีวิตที่สำคัญ นักเรียนสามารถนำทักษะเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงสร้างชิ้นงานจากการบูรณาการความรู้ นอกจากนี้ยังพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การแสดงความคิดเห็นอย่างมั่นใจ และการทำงานร่วมกับผู้อื่น ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและมั่นคงในสังคม การจัดการศึกษาในปีการศึกษาที่ผ่านมา แม้จะมีสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อการเรียนรู้ เช่น การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเรียนการสอนหรือสถานการณ์วิกฤตด้านเวลา แต่ภาพรวมของการจัดการศึกษาแสดงให้เห็นว่านักเรียนได้พัฒนาทักษะชีวิตที่สำคัญอย่างมีนัยสำคัญ ได้แก่ ความอดทน การปรับตัวกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง และความสามารถในการรับมือกับปัญหาและอุปสรรคในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนได้แสดงถึงความพยายามในการเผชิญกับความท้าทายและการปรับตัวต่อสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ซึ่งเป็นทักษะสำคัญต่อการเติบโตทั้งในด้านการเรียนและการดำเนินชีวิต การพัฒนาทักษะเหล่านี้ยังเสริมสร้างความมั่นใจและความพร้อมในการรับมือกับความท้าทายในอนาคต จากมุมมองของครู แม้จะมีอุปสรรคในการจัดการเรียนการสอน การปรับเปลี่ยนกลยุทธ์และวิธีการที่เหมาะสมทำให้สามารถช่วยนักเรียนผ่านมาตรฐานการเรียนรู้ของปีการศึกษาที่ผ่านมา รวมถึงการตอบสนองต่อความต้องการของนักเรียนได้อย่างเหมาะสม ทำให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จในระดับที่น่าพอใจ พัฒนาตนต้องทำเป็นประจำ ปรับการสอนให้ล้ำทันสมัย อัปเดตความรู้และอบรมไป เพิ่มทักษะใหม่ๆ สอนให้ทัน นวัตกรรมต้องคิดอยู่เสมอ กระตุ้นเด็กให้เจอทางที่ฝัน ใช้เทคโนโลยีสร้างสรรค์เข้าด้วยกัน ช่วยให้เขานั้นสนใจใฝ่เรียนรู้